Welcome to Bumrungrad Podcast Spine Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับ Spine Podcast จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกระดูกสันหลังของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับรู้จักกับอันตรายและโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับกระดูกสันหลังพร้อมทั้งวิธีการดูแลรักษาและป้องกันอย่างถูกต้องโดยแพทย์ผู้ชำนาญการผมดอสวัฒนากรทิพจรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ อี พี ที่แล้วเราได้ทราบถึงสัญญาณอาการชาแขนลามไปถึงมือชาขาลามไปถึงเท้าว่าเป็นสัญญาณความเสี่ยงโรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงรูปแบบในการรับมือตลอดจนหนทางในการรักษากับนายแพทย์วีรพันธ์ควรทรงธรรมแพทย์ผู้ชำนาญการด้านประสาทศัลยศาสตร์สถาบันกระดูกสันหลังและ spine Surgery โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ไปพบคุณหมอกันเลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องการผ่าตัดเรามาเข้าสู่วิธีการรักษาเลยนะฮะเกี่ยวกับโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนั่นเองนะครับตอนนี้มีวิธีการรักษากี่แบบครับคุณหมอแล้วก็การผ่าตัดอย่างที่คุณหมอได้กล่าวไปจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อันนี้อันนี้ดีฮะ โดยทั่วไปเนี่ยกระดูกสันหลังตีบแคบเนี่ย
ครับ
อาการอย่างที่เราพูดกันไป เวลาเอาภาพมาเราก็จะดูตีบน้อยเอาผมเอาเข้าใจง่าย ตีบน้อย ตีบปานกลาง ตีบมาก อันนี้จากภาพนะจากภาพถ่าย
ครับ
แล้วเราก็ต้องมาดูอาการเขา อาการเขาเป็นน้อยหรือเป็นมากนะ
ครับ
แต่โดยหลักทั่วไปเนี่ยการรักษาเนี่ยต้องเริ่มด้วยการรักษาชนิดไม่ผ่าตัดก่อนเสมอ
ครับ
นะครับ ถ้ามันยังตีบน้อย อาการเป็นสั้นอาการไม่มากไม่มีความทุพพลภาพเกิดขึ้นเนี่ยเราให้กินยากายภาพถามยาไปช่วยอะไรอ่าวิตามินบำรุงเส้นประสาทยาลดอาการปวดตามรากประสาทลงไปนะครับกายภาพช่วยอะไรกายภาพลดปวดสองกายภาพในส่วนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ไปพยุงการจัดท่าคนไข้ใหม่อะไรใหม่การดึงหลังเป็นต้นพวกนี้โดยทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันรักษาแค่นี้มันก็เพียงพอหายหรือดีขึ้นหรือว่าไม่ต้องไปมากกว่านี้คนไข้พอใจว่าเถอะจนถึงวันหนึ่งถ้ามันตีบไปมากขึ้นนะทั้งทั้งที่ดูแลแล้วเนี่ยมันไปถึงอาการมันมากขึ้นภาพก็ตีบปานกลางพวกนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ
ครับ
step ที่สองขึ้นมาคือการฉีดยาลดอักเสบเข้าไปซึ่งจริงๆเนี่ยได้ผลดีมากกว่าในพวกหมอนรองกระดูกที่ฉีกปลิ้นเพราะหมอนรองกระดูกฉีกปลิ้นมันอักเสบเยอะเราฉีดยาลดอักเสบไปไอ้ที่ฉีกมันสมานเนี่ยมันหายได้ดีแต่ถ้ากระโพรงสันหลังตีบแคบเนี่ยมันมี
ครับ ครับ
paper ที่เคยตีพิมพ์มาก็ทุกคนรู้ดีว่าไอ้การฉีดเนี่ยมันเป็นการซื้อเวลาหรือมันเป็นการบรรเทาฤทธิ์ยาสามเดือนสี่เดือนมันก็จะอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าบางคนที่เขาอายุมากแล้วเขาไม่อยากรับความเสี่ยงผ่าแล้วไม่ได้แคบขนาดแคบมากแค่ปานกลางอาการฉีดแล้วดีปีนึงก็อาจจะฉีดสักสองครั้งสามครั้งก็ไม่ต้องผ่าอันนี้เราก็มีคนไข้ในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะบางทีฉีดอยู่สองครั้งแล้วเขาลดน้ำหนักได้ก็เอ็กซ์ไซส์ขยันหน่อยลดพุงลดอะไรได้เนี่ยหลังไม่แอนเขาอยู่ได้บางทีหายไปปีสองปีกลับมามีอาการ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ ซ้ำดูก็ยังไม่ได้แย่เราก็กินยากายภาพหรือฉีดต่อไปเหล่านี้เยอะ
ครับ
นะครับให้เห็นภาพคือที่จะไปถึงขั้นผ่าตัดจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือในกลุ่มที่รักษาสองวิธีแรกแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่หรือคนไข้บอกว่าอายุเพิ่งฉันเพิ่ง
ครับ
หกเจ็ดสิบ เองอ่ะฉันจะฉีดยาปีละสองครั้งสามครั้งไปถึงเมื่อไหร่ก็ไปเจียเอาหินปูนออกให้มันโล่งไปเลยไอ้อย่างนั้นเราก็ผ่าครับ
ครับผมนะฮะดังนั้นวิธีการรักษามีตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงระดับของการผ่าตัดนั่นเองทางคุณหมอครับถ้าเกิดว่าต้องอยู่ในระดับอาการประมาณไหนครับถึงจะต้องแบบเข้ารับการผ่าตัดครับ
คือหนึ่งถ้าหนักที่สุดเอาหนักที่สุดไปน้อยที่สุดหนักที่สุดคือถ้ามันเริ่มปัสสาวะอุจจาระเริ่มเริ่มเพี้ยนแล้วไอ้อย่างนั้นเจอเมื่อไหร่ผ่าเมื่อนั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าผ่าช้ามันไม่คืน นะครับ อันที่สองก็อย่างที่บอกมีทุพพลภาพก็คือการอ่อนแรงถ้าเป็นที่เอวที่พบบ่อยๆนะการกระดกเท้ากล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรงแล้วเราก็ตรวจเส้นประสาท confirm ว่ามันมาจากตรงนี้นะครับดังนั้นเราผ่า นะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นข้อบ่งชี้รองไม่ใช่ข้อบ่งชี้หลักก็คือไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหรืออาการชาก็ตามซึ่งรบกวนชีวิตประจำวันแก่จากสกอร์จากคนไข้ feedback เราและสองวิธีแรกใช้ไปแล้วเนี่ยมันไม่หายอันเนี้ยเราก็จะผ่าตัดเป็นข้อบ่งชี้ที่สามเป็นข้อบ่งชี้รองแต่ถ้าข้อบ่งชี้หลักเนี่ยปัสสาวะอุจจาระเพี้ยนหรือถึงขนาดกระดกเท้าไม่ขึ้นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอันนั้นเราผ่าเลยเป็นข้อบ่งชี้หลักนะฮะเป็น main indication อันนี้รองก็เป็นคือเราต้องลองวิธีหนึ่งวิธีสองก่อน ครับ
ครับผมแล้วผ่าตัดจะสามารถช่วยแก้อาการชาได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับหรือว่าหลังจากการผ่าตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับอาการปวดกระดูกหรือว่าเกิดอาการกับสันหลังทับเส้นประสาทจะกลับมาอีกหรือเปล่าครับคุณหมอ
อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับแล้วเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยหรือทีมแพทย์เราที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเราบอกคนไข้ทุกรายเอาผลรวมก่อนกระดูกสันหลังคุณเสื่อมนะครับเราไปเปิดโพรงให้กว้างเพื่อแก้อาการที่ลงขาผมจะแบ่งอาการคนไข้เป็นสองอย่างนะอาการหลังกับอาการขาอาการที่ลงขาเนี่ยจะดีขึ้นผลผลสำเร็จของการที่ลงขาจะดีขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะอาการปวดแต่ถ้าเป็นอาการชาขนาดไม่รู้สึกในบาง area ไปแล้วผมบอกเลยบางทีไม่คืนนะเส้นประสาทบางส่วนมันตายไปแล้วมันไม่คืนนะหรือคืนก็คืนไม่มากนะครับผมจะบอกคนไข้โดยรวมเนี่ยผลการผ่าตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในกลุ่มที่ดีเลิศดีเลิศคืออาการโอ้โหหมอโล่งเลยกลับใช้ชีวิตปกติอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่ดีขึ้นไม่ได้ดีเลิศดีขึ้นคือกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ถ้าทำเยอะๆเดินมากๆก็ยังมีอาการเหมือนกันนะจะต้องกินยาหรือไม่ต้องกินยาก็ตามและส่วนน้อยอาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือยังต้องไปรักษาอย่างอื่นต่อเช่นฉีดยา หรือไปต้องไปแก้โดยการผ่าที่ใหญ่ขึ้นยึดสกรูหรืออะไรเงี้ยก็เป็นอีกส่วนเล็กๆอันหนึ่งอันนี้โดยรวมนะครับ โดยหลักเนี่ยเราผ่าหลังหรือผ่าคอแต่เราไม่ได้แก้อาการปวดหลังหรือปวดคอเป็นหลักนะครับเราแก้การกดทับรากประสาทเพราะฉะนั้นอาการที่เราจะบอกว่าคนไข้ดีขึ้นเนี่ยแล้วข้อบ่งชี้ก็คืออาการที่ลงไปที่ขาหรือที่แขนนะครับผมมักจะบอกว่าปวดหลังที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีขึ้นนะดีขึ้น แต่อาจจะเหลือปวดหลังอยู่จากความเสื่อมข้ออื่นที่เราไม่ได้ผ่าหรือแม้กระทั่งข้อที่เราผ่าเปิดไป พวกนี้เราก็ไปเสริมด้วยการทำกายภาพบำบัดก็ช่วยนะครับแต่จะมีคนไข้บางกลุ่มที่ไม่ใช่ตีบแคบอย่างเดียวมีการเคลื่อนของกระดูกสันหลังหรือมีการทรุดของกระดูกสันหลังเนี่ยพวกนี้เราผ่าโดยการเปิดโพรงสันหลังอย่างเดียวไม่ได้เราต้องยึดสกรูอันนั้นก็เป็นรายละเอียดในการรักษา
แล้วแบบนี้มีข้อจำกัดไหมครับว่าใครสามารถผ่าตัดได้หรือว่าไม่สามารถผ่าตัดได้ครับ
คือการผ่าตัดเนี่ยทุกครั้งเราจะต้องส่งให้หมออายุรกรรมประเมินแล้วคนไข้เป็นโรคอะไรเราก็ต้องส่งหมอแขนงนะว่าเขาสามารถทนการดมยาได้ไหมนะฮะถ้าเป็นโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบหนึ่งโพรงสองโพรงเราอยู่ในห้องผ่าตัดก็สองถึงสามชั่วโมงอันนั้นก็แต่ละคนต้องดูไปถ้าร่างกายเขารับได้ไม่ได้มีโรคอะไรที่ห้ามการดมยาผ่าตัดเนี่ยไม่มีข้อจำกัดในการผ่าตัดนะฮะโดยเฉพาะเราใช้เครื่องมือผ่าตัดด้วย endoscope นะครับกล้องเราเนี่ยแปดมิลนะฮะถ้าตีบแคบมากเนี่ยต้องเจียกระดูกเยอะแล้วก็เอากล้องใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยก็ยังแค่สิบมิลก็คือหนึ่งเซนเท่ากับนิ้วชี้ผมเนี่ยลงไปเพราะนั้นแผลคนไข้หนึ่งข้อหนึ่งเซนสองข้อก็หนึ่งเซนสองรูนะครับดมยาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับเป็นข้อดีในคนไข้ที่อายุมากเพราะว่าในผ่าเงี้ยเสียเลือดเนี่ยเป็นหลักสิบ ยี่สิบ ซีซี สามสิบ ซีซีไม่ได้เสียเลือดเป็นหลักร้อยเหมือนกับการทำกรีดใหญ่ๆนะครับคนไข้อ้วนหนักห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแผลเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเรามีตาที่อยู่ที่ปลายกล้องนะฮะเป็นการผ่าตัดโดยมองจากภายในตัวผู้ป่วยแต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ที่เรียกไมโครสโคปหรือผ่าตาเปล่าอย่างอื่นเนี่ยเรามองจากนอกตัวคนไข้เพราะฉะนั้นคนไข้ตัวใหญ่เนี่ยแผลต้องใหญ่ตามเพราะกระดูกสันหลังมันจะถูกอยู่ลึกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีผ่าตัดด้วย endoscope เนี่ยในการเปิดโพรงกระดูกสันหลังให้กว้างหรือเอาหมอนรองกระดูกปลิ้นที่ทับออกเนี่ยทำให้ข้อจำกัดในการที่จะเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยน้อยลงด้วยซ้ำไป
ในบางคนครับคุณหมอหากมีเส้นประสาทถูกกดทับจนเริ่มมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงจะสามารถผ่าตัดได้หรือเปล่าครับมีข้อจำกัดไหมครับในการผ่าตัด
อันนั้นไม่จำกัดอันนั้นเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับแต่ว่าอันนึงที่เราจะบอกคนไข้ว่าถ้าคุณรออ่อนแรงเยอะอ่อนแรงนานกล้ามเนื้อลีบผ่าเสร็จไม่ใช่ว่ากล้ามเนื้อมันจะเบ่งกลับมาฟูหรือจะทำงานได้เลยนะครับคุณก็ต้องตามด้วยการกายภาพนะครับถ้าเป็นนานเป็นมากผลการผ่าตัดมันก็ได้ประมาณหนึ่งผมไม่ได้ไปผ่าเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคืนผมผ่าให้เส้นประสาทไม่โดนกดพอไม่โดนกดปุ๊บถ้ามันยังไม่ตายเส้นนั้นเนี่ยมันสั่งกล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อยังไม่ลีบมากสักพักมันก็จะกลับมาใหญ่เท่าเดิมมีแรงเท่าเดิมได้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าโดนกดนานบางทีผ่าไปก็ขาก็ยังลีบครับแต่แรงดีขึ้นหน่อยครับ
นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ฟังหลายท่านอยากทราบบางคนกลัวการผ่าตัดครับกลัวมากๆอะไรแบบนี้เรามีวิธีการเลือกทางอื่นได้ไหมครับเช่นการกายภาพหรือว่าการฝังเข็มที่สามารถรักษาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทให้หายได้ครับ
ถ้าพูดว่ากระดูกสันหลังทับเส้นประสาทแล้วนะครับกายภาพเนี่ยมันประกอบอยู่ในการรักษาทุก step แหละยังไงก็ต้องมีกายภาพเสมอแต่ถ้ากายภาพเฉยๆจะให้หายในโพรงกระดูกสันหลังที่มันแคบปานกลางถึงแคบมากแล้วเนี่ยคงไม่พอถ้าผ่าไม่ได้ไม่อยากผ่าหรือกลัวผ่าก็คือฉีดยาฉีดยาความหมายคือฉีดไอ้ตัวสเตียรอยด์ลดอักเสบเข้าไปในโพรงประสาทมันไม่ได้ทำให้โพรงใหญ่ขึ้นแต่มันจะไปลดการอักเสบของเส้นประสาทที่มันโดนบีบรัดนะครับแล้วก็เอาเวลาตรงนั้นที่ดีขึ้นสามเดือนสี่เดือนก็ไปลดน้ำหนักถ้าเขาอ้วนนะฮะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่อย่างที่เรียนนะว่ามันไม่ใช่คำตอบในระยะยาวถ้าคุณติดถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่สำหรับบางคนก็เป็นคำตอบที่ใช่อ่ะใช่ไหมเช่นเสี่ยงจนผ่าไม่ได้หรือยังไงฉันก็ไม่อยากผ่าแต่มันจะมีบางคนที่ถ้าตีบมากนะครับตีบมากกล้ามเนื้อลีบอ่อนหรือปัสสาวะอุจจาระเริ่มเพี้ยนแล้วเนี่ยไอ้ตรงนั้นเราบอกเลยนะฉีดยามันไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นมันจะช่วยเรื่องปวดเป็นส่วนใหญ่มันลดอักเสบมันลดปวดแต่มันไม่ได้ลดไอ้การอ่อนแรงของกล้ามเนื้อที่จากการกดเพราะนั้นมันเป็นทางเลือกในคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ทุพพลภาพว่างั้นเถอะ
ครับนะฮะดังนั้นรักษาให้ตรงจุดนะครับและแน่นอนการรักษาในปัจจุบันนี้ก็มีเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วยนะครับหลังจากการรักษาโรคกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทแล้วครับคุณหมอมีวิธีการแนะนำไหมครับว่าเราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เรามี exercise โปรแกรมและมีนักกายภาพประจำศูนย์โดยเฉพาะดูแลคนไข้หลังผ่าตัดเลยแต่คนไข้ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่แหละพอสบายแล้วก็ก่อนผ่าเนี่ยเดือดร้อนถามใหญ่เลย exercise ทำไงบ้างพอผ่าไปสบายนัดมาเจอนักกายภาพเจอสักทีหนึ่งพอครั้งที่สองครั้งที่สามไม่เก่งแล้วทำเองได้แล้วคือเรามีโปรแกรมตั้งแต่ก่อนสามหลังผ่าตัดภายในสามเดือนหลังสามเดือนเหมือนขึ้นชั้นไปเรื่อยๆแข็งแรงไปเรื่อยมีหมดอะครับเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปนะธรรมดาของคนไข้ทั่วไปพอสบายแล้วเขาก็ลืมๆ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้กลับมาทำแต่มีครับ
ครับนะฮะแล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมไหมครับคุณหมอมีข้อห้ามอะไรที่อยากจะบอกคนป่วยไหมฮะ
อันเนี้ยคือสิ่งที่คนไข้บางครั้งเนี่ยเราบอกไปว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่เนี่ยผมมักจะไม่พูดว่าห้ามผมมักจะบอกว่าให้เลี่ยงทำได้ไหมผ่าตัดเสร็จอ่ะการสมานแผลการนู่นนี่นั่นเนี่ยนะถ้าไม่ได้ดามนะแค่ไปเปิดโพรงเนี่ยหกอาทิตย์ก็จบแล้วคุณก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ถ้าคุณไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันก็จะมาซ้ำที่ข้อถัดไปหรือแม้กระทั่งข้อเดิมหินปูนก็ยังเกาะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ห้ามผมจะบอกว่าอะไรที่มันทำให้คุณมาถึงวันนี้คุณก็ต้องลดละเลิกอะไรที่คุณไม่ได้ทำคุณควรจะทำไหมเอ็กซ์ไซส์สร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะถ้าไปห้ามมันซะทุกอย่างกลายเป็นว่าลูกนี้ไม่ผ่าดีกว่าผ่าเสร็จทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆไม่ใช่นะฮะอ่าคือแต่ถ้าคุณทำเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอผมเร็วสามปีสี่ปีคุณต้องกลับมาอีกข้อละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คุณหมอครับแล้วควรจะปรับพฤติกรรมของเราอย่างไรครับเพื่อไม่ให้เกิดโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบครับ
อย่าไว้พุง
อย่าไว้พุง
เพราะพุงเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ถ่วงถ่วงข้างหน้ามันทำให้เราต้องแอนหลังใช่ไหมไม่งั้นไม่งั้นมันจะดึงเราทิ่มไปข้างหน้าผู้หญิงเป็นบ่อยจะใส่ส้นสูงลงแอนหลังอะไรเงี้ยกระดูกสันหลังเนี่ยมันมีส่วนข้างหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูกและเป็นตัวกระดูกสันหลังหลักเนี่ยรับรับน้ำหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วข้อต่อที่อยู่ด้านหลังสองข้อซ้ายขวารับน้ำหนักอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอะไรถ่วงข้างหน้าแล้วเราต้องแอนน้ำหนักมันจะถูกชิฟมาด้านหลังอาจจะเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนั้นเนี่ยความเสื่อมเกิดขึ้นหินปูนเกาะเร็วขึ้นเพราะนั้นน้ำหนักโดยเฉพาะบริเวณที่พุงเป็นหลัก
ทิ้งท้ายสำหรับ อี พี นี้นะครับเราฟังกันมาโอ้โหมีประโยชน์มากมายคุณหมอมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ฟัง อี พี นี้ไหมครับ
ครับก็สำหรับคนที่ยังไม่มีอาการนะครับก็ป้องกันย่อมดีกว่ารักษานะครับก็อย่างที่เรียนนะอย่าอ้วนอย่าอ้วนลงพุงการเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อไม่ใช่พวก six pack นะครับเป็นจะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกพิลาทิสก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็หรือมาจะมาจากนักกายภาพก็ก็มีการสอนที่จะสร้างกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับการป้องกันนะฮะในส่วนของคนที่ยังไม่ได้เป็นในส่วนของคนที่เป็นแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีอาการอย่างที่เราคุยกันน่ะถ้ามันเริ่มไปแขนไปขาไม่ว่าจะปวดจะชาหรือโดนถ้ายิ่งอ่อนแรงเนี่ยก็รีบเข้าไปพบแพทย์ให้วินิจฉัยให้ถูกวินิจฉัยเสร็จเราก็จะรู้ว่าเราเป็นหรือยังถ้าเป็นเราอยู่ในขั้นไหนการรักษามันควรจะเป็นเท่าไหร่อย่าไปดีเลย์ไม่ได้แปลว่ามาเจอหมอกระดูกสันหลังแล้วคุณจะต้องโดนผ่านะครับผมให้สถิติคร่าวๆเนี่ยคนไข้ที่เดินมาที่ศูนย์กระดูกสันหลังบำรุงราษฎร์เราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นนะครับไม่ใช่หมื่นเดียวนะฮะแต่เราผ่าเนี่ยปีห้าร้อย ห้าร้อยเคสนะฮะและที่ไม่ผ่าแบบฉีดยาแบบใช้ขึ้นวิทยุรักษาเนี่ยอีกประมาณห้าร้อยมันถ้าเทียบผ่าตัดมันเป็นประมาณไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยแล้วคุณคุณทิ้งไว้จนเป็นเยอะมันจะผ่าเสร็จแล้วมันต้องไปแก้อื่นด้วยครับ
หากคุณมีอาการชาแขนขาจากโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบคำแนะนำที่ดีที่สุดคือควรรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยแต่เนิ่นๆนะครับเพราะแต่ละคนมีระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกันต้องวางแผนการรักษาต่างกันและถึงแม้หลังการรักษาแล้วหากไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็อาจจะมีความเสี่ยงกลับมาเกิดอาการได้อีกนะครับสถาบันกระดูกสันหลังและ Spine Surgery โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พรั่งพร้อมด้วยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการประสบการณ์สูงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนอกจากนี้เรายังเป็นศูนย์กลางฝึกอบรมทางการแพทย์ด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังระดับสากลอีกด้วยครับเรียกว่าพร้อมเต็มที่เพื่อดูแลคุณด้วยมาตรฐาน World Class ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณหมอวีรพันธ์ควรทรงธรรม แพทย์ผู้ชำนาญการด้านประสาทศัลยศาสตร์ สถาบันกระดูกสันหลังและ Spine Surgery โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ ที่สละเวลามาให้ข้อมูลต่อเนื่องมาถึง สอง อี พี เลยนะครับ เป็นประโยชน์มากๆกับพวกเราในวันนี้ครับ หมดเวลาของ Spine Podcast แล้วนะครับ คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามฟังเราย้อนหลังได้ทุก อี พี ผ่านทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast กดไลค์ กดแชร์ หากคุณถูกใจเนื้อหา และอย่าลืมกด Subscribe และ Notification แจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดทุกความน่าสนใจนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัย ฝากคำถามของคุณไว้ในคอมเมนต์ หรือว่าส่งมาที่ Bumrungrad YouTube ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือสาระดีๆนะครับ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันกับ Spine Podcast ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมและคุณหมอต้องลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมนะครับ ติดตาม อี พี หน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ติดตามกันแบบนี้เช่นเคย วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ